ชีวิตโคตรเศร้าเลย ธุรกิจก็ล้มเหลวอะทำอะไรก็เจ๊ง พระเจ้าได้โปรดสงสารฉันเถิด เย้ ว่าไงเจ้า PuddingKat ข้าจะให้โอกาสเจ้า ย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ไขและทำธุรกิจให้สำเร็จอีกครั้ง เจ้าจะรับไหม แน่นอนได้โปรดช่วยฉันด้วย ได้เลยข้าจะจัดให้ และในที่สุดฉันก็ย้อนเวลากลับมา 18 อีกครั้ง ซึ่งก็สวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค รอบนี้ PuddingKat ขอปฏิญาณ ฉันจะทำธุรกิจให้ไม่เจ๊งแน่นอน เพราะงั้นมา จัดเลยเตรียมพร้อม เราจะมาเปิดร้านพัฒนาเมืองสร้างธุรกิจอันยิ่งใหญ่และเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก เย้ เกม My Memory Shop เกม Simulation จำลองการบริหารร้านค้า ไม่ว่าจะเป็น ห้องน้ำสำหรับใครที่อยากรู้บริหารห้องน้ำยังไง ทุกคนต้องมาติดตามชมคลิปนี้ หรือโหลดมาเล่นกันแล้ว เอ้ยนอกจากนี้นะคะ บอกเลยนะมันมีหลากหลายมากๆคอนเซปต์อะจะร้านเกม ร้านเน็ต ตัดผมทำอาหารแผงอาหารอะไรเงี้ยเยอะมากมันก็ปลดล็อกเรื่อยๆนะทุกคนโรงหนังก็มีครับ ต้องมาเล่นแล้วป่ะ แค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว ที่สำคัญภาพมันจะเป็นแนวแบบ feel ย้อนยุคย้อนยุคหน่อยอะไรอย่างงี้ให้คงคอนเซปต์การย้อนเวลากลับมา และที่สำคัญเล่นโคตรง่าย และเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าคุณจะกินข้าว อาบน้ำแปรงฟัน เข้าห้องน้ำ <laughs> หรือจะเดินทางบอกเลยได้หมด และภาษาไทยก็มีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเล่นโคตรง่าย มีพากย์ไทยด้วยนะ นอกจากนี้กดรับเพชรได้ทุกวันบอกเลย ไม่ต้องเติมเกม โคตรชิล เล่นแล้วติดงอมแงมแบบแคทเลย เดี๋ยวแคทจะมาพามาให้ดูแล้วกันว่าระบบในเกมเป็นยังไงบ้าง แนวทางเป็นยังไงบ้างแบบสรุปกันเลยนะครับ ที่สำคัญพูดขนาดนี้มันต้องโหลดมาลองก่อนแล้วเปล่า ไปโหลดเกมก่อนเลยแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้แคทด้วยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปเนื้อหากันเลย โอเค เรามาดูระบบเกมคร่าวๆกัน อย่างที่บอกมันก็จะเป็นแนวแบบบริหารร้านค้าอะไรเงี้ยใดๆว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะอันแรกมาดูหน้าแรกเมืองชนบท อันที่แคทบอกไปใช่ปะว่ามันจะมีอะไรบ้างตรงเนี้ยก็จะมีให้เราบริหารหลากหลายแบบว่าเฮ้ยเราอยากลองเล่นอันไหน ซึ่งถ้าเพื่อนๆมาก่อนน่าจะเป็นแผงอาหารเช้ามั้งคือแคทจำไม่ได้ว่าอะไรอ่ะสมมติเป็นแผงอาหารเช้าละกันนะทุกคนเข้าไปก็จะเป็นหน้า feel แบบนี้เลย มีอาหารให้เลือกหลากหลายตรงบริการอ่ะทุกคนก็เลือกได้เมนูอะไรคือตอนนี้เห็นก็หิวแล้วไงของชอบทั้งนั้น น้ำเต้าหู้อ้อต่วน ขนมงาใดๆ สามารถกดปลดล็อกเมนูใหม่ๆได้นะโหของชอบ ไม่พูดแล้วหิวว่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าหลักของเรานะคะ เกมก็ feel แบบกดแล้วก็ ขายของเขาอยากได้อะไรแล้วก็ขายไป ซึ่งมันก็จะมีระบบอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็การให้ up level อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดได้เรื่อยๆ พร้อมกับ quest ด้วยที่มุมซ้ายล่างเห็นปะพอเราผ่าน quest อันนั้นเรากดรับเราก็ได้ของได้เงินได้อะไรประมาณเนี้ยได้เงินประมาณนั้นเลยไม่ยากไม่ยากบอกเลย ที่สำคัญ art สวยด้วย แต่ละคนที่มามันก็แบบบุคลิกแตกต่างกันนะทุกคน get ปะทำให้เราแบบอยากรู้ว่าลูกค้าคนนี้มาไหม ลูกค้าแปลกๆก็มีเยอะนะ ทุกคนต้องลองไปเล่นดู แล้วเจอลูกค้าแปลกอันไหนบ้างก็บอกกันด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไอ้ส่วนนี้ อันที่สองนะครับเมืองอำเภอคร่าวๆคือหลักๆ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ rank ต่างๆจัดอันดับอะไรเงี้ยในที่ต่างๆ ทุกคนก็เข้าไปดูได้ และก็รวมถึงมันมี feel อย่างสงครามธุรกิจเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันเป็น feel แบบเฮ้ยเล่นแข่งกับคนอื่นอะน่าสนใจมากๆเลยทุกคนถ้าใครได้ลองแล้วเป็นยังไงบอกกันด้วยนะ มาดูในส่วนของโหมดด่านอันนี้ อันเนี้ยบอกเลยนะคะ ถ้าเราอยากได้ร้านใหม่ๆ เราต้องมาเล่นโหมดนี้สำหรับใครที่อยากได้ห้องน้ำนะ <laughs> อันนี้เลยนะ อันนี้มันมีลูกเล่นด้วย มันมีเจวีนในทุกคน เจวีนเนี่ยปลุกใจ ปลุกใจปะล่ะ กดไปดิ นี่เจเขาสวยนะ คือแบบว่าเจเขาก็โทรโข่งมานั่นแหละ feel แบบน่ารักน่ารักกิมมิคกรุบกริบอะไรเงี้ย ปลุกใจสำเร็จมันก็ support นู่นนั่นนี่แล้ว อันนี้ก็ feel กดไปเรื่อยเหมือนเป็นอีกกิมมิคหนึ่งในการเล่นเกมอะค่ะ ก็น่ารักมาก อ่ะมีอีกอันหนึ่งไปดูในส่วนของไอ้บุคลากร อันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญค่ะ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าทุกคนได้เข้าไปในเกมอะเดี๋ยวคัดไป co กับในเกมนะ คือจะเห็นว่าเวลาเปิดร้านอาหารใช่ปะมันก็จะมีไอ้ตรงส่วนพนักงานอะไอ้พนักงานเนี่ยนั่นแหละ ก็คืออันเดียวกับบุคลากรเนี่ยแหละ มันก็จะทำให้เราแบบเพิ่มรายได้ให้กับร้านอะไรเงี้ย ซึ่งตัวละครก็ feeling ค่อนข้างจะเป็นสไตล์จีนสวยๆสาวจีนแสนสวยหรือ หนุ่มหล่ออะไรเงี้ยน่ารักดี นักรบนักแข่งอะไรเงี้ยก็มีหมดอ่ะ ซึ่งตัวละครมากมายนี้นะครับ มีสามารถได้รับได้ก็มาจากlevel up หรือว่าจะเป็นขูดการ์ดนะครับ หมวดนี้เลยรูปกล้องทุกคนรูปกล้อง เผยแพร่นี่ อันนี้เข้าไปบอกเลยว่า เฮ้ย อันนี้แบบไม่เคยเจอเกมแนวนี้ที่คอนเซปต์เขา feel แบบเราสามารถโปรโมทร้านเราโปรโมทร้านเราในเกมอันนี้โปรโมทในเกมอีกทีนึง get ป่ะอย่าเพิ่งงง คือทำให้ร้านเรามีชื่อเสียงมากขึ้น ร้านในเกม คือเราก็จะเอาศิลปินเนี่ย ในนี้ในระบบอ่ะลองกดเข้าไปมันก็จะมีหลากหลาย สามารถ up level พัฒนาศิลปินอะไรได้ด้วย
คุณภาพของด้ายชุดนี้ไม่เลวเลยจริงๆ
เธอเห็นปะเจ๋งปะคือมันมี detail แล้วก็มีแบบ
ไม่ทราบว่า จะทำเป็นเสื้อผ้าให้ใครเหรอ
ลูกเล่นอะไรเยอะมากให้เราได้เล่นแล้วแบบเหตุผลที่เพลินอ่ะ มันก็จะมีบางโหมดที่เราอาจจะยังแบบกดเข้าไปไม่ได้เนาะอย่างเช่นแบบการแสดงศิลปะอะไรเงี้ยมันต้องเข้าร่วมกิลด์อะไรเงี้ยก็ลองเข้าไปดูได้ หรือจะเป็นส่งเสริมอะไรเงี้ย up นู่นนั่นนี่ ให้ศิลปินเราแบบมีความสามารถด้านไหนเพิ่มอะไรเงี้ยคือแบบน่ารักมากจะสตูดิโอนี่ก็น่ารัก feel เหมือน ส่วนตัวเหมือนแบบมี คอนเทนต์อะไรให้ทำเพิ่มแบบไม่เบื่อ นอกจากนี้เกมนี้ยังมีระบบบ้านส่วนตัวนะครับบ้านส่วนตัวมันจะอยู่ตรงเมืองชนบทอะไรเงี้ยเข้าไปดูเลยคือเราก็สามารถแต่งบ้านนะคะจากสิ่งมีชีวิต2ตัวที่อยู่ในบ้านนี้มีใครเจออะไรบ้างเฉลยเลยแล้วกันหนูกับแมงวันอย่างละหนึ่งนะคะเราจะทำให้หนูกับแมงวันของเราเนี่ยอยู่อย่างสุขสบายได้ยังไงเราก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์นั่นเองคือมันก็มีพวกเมืองเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยลองเข้าไปดูได้ปลดล็อกอะไรไปมันก็จะมีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆใช่ปะนอกจากนี้คือถ้าเราไม่อยากได้บ้านที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่กับเรานะคะ เราก็ลองเลื่อนอันอื่นดูอันอื่นนะคะอย่างเช่นบ้านเก่าเนี่ย บ้านเก่าคือเราต้องนอนที่พื้นหน้าบ้านนะเรานอนข้างในไม่ได้นะทุกคนเข้าใจปะ หรืออันนี้ก็ดีนะบ้านชั้นเดียวที่เขาเขียนอยู่นะอันนี้คือเราไม่มีหมอนนะเราจะมีแค่ผ้าห่มโอเคปะเรามีแค่ผ้าห่มแล้วก็ฟูกจะเป็นแบบเสื่อแล้วก็ข้างในตรงนี้อาจจะร้อนๆนิดนึงนะคะร้อนร้อนบางจุดถ้าตรงนี้เป็นหัวเราก็จะร้อนหัวเลย ทุกคนลองไปดูมันแบบน่ารักหยอกๆค่ะ นอกจากนี้มันมีระบบโซเชียลด้วยนะมันแปลกอะที่เมื่อกี้เขาได้พูดไปตรงเกี่ยวกับเผยแพร่มันมีการสร้างกิลด์ด้วยเพื่อนๆอาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยเกมสไตล์แบบชิลๆเล่นเพลินๆคนเดียวมันจะมีการสร้างกิลด์เล่นกับเพื่อนๆได้ อันนี้นะครับเราเข้าไปเยี่ยมชมบ้านเพื่อนได้เหมือนกันนะคะว่าบ้านคนอื่นเขามีหนูกี่ตัว แล้วก็ไปกดไลค์บ้านเพื่อนๆได้ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่น่ารักจะบอกว่าจริงๆแล้วเกมมันยังมีระบบยิบย่อยอะไรอย่างอื่นอีกมากมายในนี้เลยนะทุกคนให้ลองกดเข้าไปเล่นดูได้คือเยอะจริงบอกเลยว่าเยอะจริงไม่แปลกใจที่เราจะเล่นกันมาเป็นร้อยชั่วโมงเฮ้ยแต่ที่สำคัญมันไม่ต้องใช้เวลาเล่นขนาดนั้นเราไม่ต้องเล่นตลอดเวลาก็ได้เพราะว่ามันมี ระบบออฟไลน์หรือแบบ feel AFK แล้วได้เงินอะไรอย่างเงี้ย idle ด้วยปิดเกมเราก็ได้อยู่ดี get ปะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไปเรื่องไม่มีเวลาเล่นนะคะซึ่งตอนนี้อะสำหรับใครฟังมาถึงจนตอนนี้นะครับบอกเลยตอนนี้เขามีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ login เข้าเกมครั้งแรกนะครับคือ เกมเขาว่ามีแจกกาชา 5,000 ครั้งนะครับแล้วก็พนักงานพิเศษนักมวยด้วยนะครับเอาไว้ปกป้อง
เดี๋ยวฉันจะใช้เลือดของแกวาด
เราได้นะฮะอย่างแข็งขันนะครับใครจะขโมยโดนแน่เข้าใจปะ
KO
เนี่ยตอนนี้เขาแจกอยู่นะและที่สำคัญ สำหรับใครที่รอ gift code นะคะหวังว่าทุกคนคงไม่ได้ข้ามมาถึงตรงนี้เพื่อ ดู gift code นะคะก็ gift code เลยตามหน้าจอนะคะ restart มาเริ่มชีวิตใหม่ไปพร้อมกันกับเรานะคะวิงวิงอ่ะไปเติมกันได้นะคะแจกของสรุปแล้วเพิ่มเกินอ๋อขอเป็นสาระบ้างนะก็เกมนี้นะก็เป็น feel เกม simulation ที่เกี่ยวกับการบริหารร้านซึ่งมีร้านที่หลากหลายมากๆคือมันหลากหลายมากแบบฉันไม่เคยเจอแนวไอห้องน้ำนี่สุดจัด มันดีจริงๆอ่ะคือมันมีอะไรให้เราแบบตื่นตาตื่นใจว่าร้านต่อไปมันจะเป็นอะไร แล้วคือภาพ art มันก็สวยด้วยและ art มันไม่ได้ซ้ำกันทุกคน ทุกคนจะไม่ได้เบื่อ แล้วถ้าใครชอบ art แนวแบบสไตล์โบราณหน่อยลายเส้นอะไรอย่างเงี้ย คือตอบโจทย์มาก เล่นโคตรง่าย เล่นเพลิน ชิลกดสบายมาก ไม่ต้องใช้สมองขนาดนั้นนะ น่ารักมากจริงๆ recommend อยากให้ทุกคนลองโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับพร้อม เพราะฉะนั้นจิ้มลิงก์ใน description เลยแล้วก็โหลดมาเลยหรือจริงๆใครฟังแต่ตอนต้นคลิปแล้วโหลดแล้วคุณน่ารักมาก มันเป็นส่วนหนึ่งของการเอ้ย สำหรับใครที่ชอบร้านอันไหนมากที่สุดนะครับคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปน่าจะนานมากๆอยู่นะ ก็ใครฟังถึงตรงนี้ก็ขอให้รู้ว่า เราจะมาบริหารห้องน้ำไปด้วยกันนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยนะคะ เดี๋ยวแคทไปก่อนละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย